เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของเมืองไทยมีสาระนะครับ เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ครับ ที่แชร์แล้วไม่มีเหี่ยวจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับน้องๆนักล่าฝันจากซีซั่นที่ 9 นี้นะครับ สัปดาห์นี้ไปพบกับ 6 คนแรกกันก่อนเลยครับ
ค่ะน้องๆทั้ง6คนอยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นเทปที่สบายเพราะว่าไม่ต้องแนะนำแขก
ใช่ให้แขกแนะนำตัวเอง เริ่มที่น้องก้องก่อนเลยดีกว่า
สวัสดีครับผมก้อง AF9 ครับผม
สวัสดีครับผมไบรท์ AF9 ครับ
สวัสดีค่ะใบหม่อน AF9 ค่ะ
สวัสดีค่ะแคท AF9 ค่ะ
สวัสดีครับผมโซ่ AF9 ครับ สวัสดีครับ KF9 ครับ
ทั้ง6คนเนาะ
ใช่ ปีนี้นี่น้องผู้หญิงใน 6 คนนี้นี่เป็นไข่ในหินเลยนะคุณมีพี่ๆชายหนุ่มประกบหมด ทราบมาว่าเพิ่งทราบเหมือนกันน้องเด็กมาก น้องผู้หญิงสองคนนี้อายุเท่าไหร่นะน้องใบหม่อนกับน้องแคท
แคท
ค่ะ
โอ้
รุ่นเดียวกันเลยเนาะแสดงว่าเรียนมัธยมอยู่ด้วย
อ้าวแล้วอย่างนี้ตอนนี้ทำยังไงอ่ะต้อง drop เรียนต้องอะไรไหมครับ
ก็วันนี้ไปคุยกับโรงเรียนมาแล้วค่ะว่า เดี๋ยวไปเรียนต่อเทอม2แล้วก็ของเทอมแรกก็เดี๋ยวจะตามงานเอาค่ะ
คุณครูยอม
ค่ะค่ะแค่มาจากตัวแทนสถาบันด้วยค่ะคุณครูเขาก็สนับสนุนอยู่แล้วค่ะ
ใช่เพราะว่ารุ่นหลังๆเขาจะมีการ
ตัวแทนสถาบัน
ตัวแทนสถาบัน
ใบหม่อนล่ะ
ของหนูเป็นเด็กต่างจังหวัดค่ะอยู่อุบลราชธานีก็คือจะไปถ้าไปกลับไปกลับงานมันทุกวันนะคะมันไม่ไหวก็เลยต้อง drop ไว้
แล้วก็มาอยู่มาพัก
มาเรียนมาจะย้ายน่าจะย้ายมาเรียนที่นี่อะค่ะ
อ๋อย้ายมาเรียนเลยที่นี่
จะได้สะดวกต่อ
ตอนนี้พักอยู่กับใคร
กับพี่สาวกับพี่ชายค่ะพี่สาวพี่ชายทำงานอยู่ที่นี่
ครับผม
หนุ่มบ้างได้ไหม
ออกจากบ้านมาแล้วเนาะหนุ่มๆเป็นไงเป็นพี่ๆกันละของไบร์ทเป็นไงบ้างตอนนี้ช่วงนี้มีงานทุกวันไหมครับ
ช่วงนี้ก็มีงานทุกวันครับแล้วก็สัปดาห์นึงก็จะมีหยุดสักประมาณวันหนึ่งฮะพักผ่อน ก็ส่วนใหญ่จะเป็นงานแบบขอบคุณสื่ออะไรอย่างนี้ครับอีเวนต์ก็จะมีพรุ่งนี้เป็นครั้งแรกฮะสำหรับ12คนเลย แล้วส่วนเรื่องเรียนมันก็ตอนนี้ผมก็อยู่เพิ่งจบม.6 ครับ แล้วก็มหาลัยก็แบบเหมือนอยู่ในรอยต่ออะไรอย่างนี้ฮะก็เลยยัง drop ไว้ไม่ใช่ไม่เรียกว่า drop คือหยุดไว้เลยดีกว่าครับเพราะว่า
ค่อยลงเรียนใหม่
เพราะว่ามหาลัยเขาบอกว่าเขา drop ไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้เรียน
ครับผม
ค่ะ
น้องก้องล่ะครับ
ครับสำหรับก้องเองก็คงอยู่ในรอยต่อของการทำงานครับ
คนละเรื่องกับน้องม.6 เลยนะคนละเรื่องกับน้องม.6 เลยข้ามรุ่นมาเลยนะ
ครับอยู่รอยต่อระหว่างการทำงานครับเพิ่งจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยพายัพเชียงใหม่ครับ
ตอนนี้ก็สบายก็ทำ AF ให้เป็น
แต่เป็นคนกรุงเทพหรือว่าเป็นคนเชียงใหม่
เป็นคนเชียงรายครับเป็นคนเหนือครับ
แล้วก็ย้ายเข้ามาใช่ไหม
ใช่ครับก็ย้ายเข้ามาหลังจากจบรายการออกจากบ้านเสร็จก็มาอยู่กรุงเทพเลยครับ
เนาะทำงานดีกว่า
แล้วหนุ่มไล่ส้มคนนี้ล่ะต้อง drop ไล่ส้มด้วยหรือเปล่า
ผมก็ drop ครับ drop เพราะว่าเพิ่งจบม.6 ครับ
รอยต่อเหมือนกันแหมแก๊งนี้เขารอยต่อหลายคน
รอยต่อ ดีเนาะพอดีเลยอ่ะ ค่ะ
สบายไปว่าอย่างนั้นแล้วน้องเคเรียนอยู่
เคก็เรียนอยู่เคเป็นตัวแทนสถาบันด้วยเหมือนกันครับจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพก็ ปีหนึ่งก็เรียนจบไปแล้ว แล้วก็มันอยู่ในช่วงของปี2เทอมหนึ่งเนี่ยครับแล้วมันอยู่ในช่วงประกวดก็
ครับ
คงจะต้อง drop เพราะว่าถ้าเราไปตามงานคงไม่ทันเพราะว่าพอหลังจากจบเราก็อย่างนี้ทุกวันเราคงไม่ได้ไปเรียนก็
เข้าใจ
กะว่าจะไปลงซัมเมอร์ตามเอาอย่างเงี้ย
ก็ต้องเรียกได้ว่าทำงานก่อนตอนนี้งานก็สำคัญกว่าเนาะหาสตุ้งสตางค์ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ด้วย
อ๋อ เนาะ ค่ะ ใช่เนาะจัดสรรเวลาให้ค่อยดูกันไปนะคะ
พูดถึงตอนอยู่ในบ้านหน่อยดีกว่า
ใช่ โอ้โหซีซั่นนี้นะคะซีซั่นที่9แล้วแต่ละซีซั่นนี้เขาก็มีแบบว่าประสบการณ์นะคะที่แหมประทับใจแตกต่างกันไปอ่ะใครแบบว่า
ยังไงคุณ เราก็สัมภาษณ์กันมาหลายซีซั่นแล้ว
ถูกใครแบบว่าประทับใจอะไรบ้างตอนแบบระยะเวลา 3 เดือนกว่าที่เราอยู่ด้วยกัน
<laughs> ที่สุด
ก็
อ่ะ
อ่ะตัวแทน
นี่ครับเรื่องมิตรภาพครับ
ค่ะ
มิตรภาพก็จะมีเพื่อนๆแบบโอ้โหปีนี้แบบ ผมคิดว่ารักกันมากครับแล้วก็ มีคุณครูที่แบบรักลูกศิษย์มากให้ความรู้แบบเต็มครับ
อืม
ปีนี้เขาเด่นเรื่องคุณครูนะคุณครูแบบดังๆทั้งนั้นเลย
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็แบบได้ความรู้มาจากบ้านเยอะมากครับแบบ
ค่ะ
จาก acting ไม่เคยเรียนก็ได้เรียนเขาสอนจัดเต็มมากครับ
อืม
ครับ
อ่า
แล้วก็ เรื่องเต้นก็แบบได้ครูที่แบบมีชื่อเสียงครับมาสอนแล้วก็เรื่องร้องก็มีครูที่มีชื่อเสียงมาสอนครับแบบ เป็นบุญมากครับ
เป็นบุญหัวมาก
นี่แบบนี้เลยเราแบบว่าก่อนจะเข้าไปในบ้านนะคะกับแบบเข้าไปในบ้านแล้วความรู้สึกมันแบบว่าต่างกันไหมอย่างน้องไบรท์
ของไบร์ท ก่อนเข้าในบ้านแล้วก็ออกมาใช่ไหมครับ
ตอนอ๋อใช่ใช่
ก่อนเข้าในบ้านก็ เราก็เตรียมตัวเต็มที่เลยครับว่า
อ่า
เข้าไปมันก็คงแบบสนุกนะอะไรอย่างนี้เข้าไปเรียนแล้วก็ได้ออกขึ้นคอนเสิร์ตทุกวีค
อืมอืมอืม
แต่ว่าพออยู่ในบ้านมันก็สนุกนะครับมันก็ได้แบบได้เฮฮากับเพื่อนๆอะไรอย่างนี้มันก็
เข้าไปแล้วปุ๊บ อ่า
โอ้โหเวลาแบบ3 เดือน3 อาทิตย์อ่ะมันแบบผ่านไปเร็วมากครับ
มีเครียดบ้างไหมอ่ะอยู่ในบ้าน
ของไบร์ท
ได้รับโจทย์แต่ละวีค
ก็มีนิดนึงฮะ
อืม
ส่วนใหญ่ไบร์ทจะทำแบบสนุกอะครับ แต่ว่ามันก็มีบางวีคที่เราทำไม่ได้อะไรอย่างนี้
อืม
มันก็เครียดนิดหน่อย
ค่ะ
ครับผมจากความสนุกในบ้านพอออกจากบ้านมาแล้วเป็นยังไงบ้างชีวิตจริงมันต่างจากในบ้านไหม
อืม
มันค่อนข้างต่างนะครับ
โอเค
เพราะว่าในบ้านเราก็จะอยู่กันแค่12คน
ครับ
มีคนเข้ามาป้อนความรู้เรา ทำอย่างนั้นร้องอย่างนี้เต้นท่านี้ acting แบบนั้นตีความแบบนี้แต่ พอมาเจอชีวิตจริง เราเจออีเวนต์งานแรกเราก็ต้องเลือกเพลงเอง
อ่า
ซ้อมเองตีความเอง
ไม่มีคนมาป้อนให้
ใช่ไม่มีคนมาบอกว่าท่อนนี้ร้องอย่างนี้นะคือมันต่างตรงที่ว่าอยู่ในบ้านเราเหมือนอยู่ในโรงเรียนแต่พอออกมาข้างนอกมันคือชีวิตจริงที่เราต้องเจอและไม่มีคือใช่มันอาจจะมีใครสอนเราได้บ้างแต่ ชีวิตทุกหลังจากนี้มันคืองานแล้วก็งานคือ
ค่ะ
มันต้องดูแลตัวเองเยอะมากๆคือก็ต้องเอาประสบการณ์จากในบ้านดึงออกมาใช้ให้ได้มากที่สุดไม่งั้นเราก็จะ ทำงานได้ไม่เต็มที่ครับถ้าเราดึงมันออกมาใช้ไม่ได้มาก
ครับผม
โอ้ยแล้วน้องๆอ่ะแบบ
น้องเด็กน้อยล่ะ
เด็กๆอ่ะน้องใบหม่อนกับน้องแคท
น้องแคทกับน้องใบหม่อนล่ะ
ค่ะ
เร็วไปไหมเนี่ยกับต้องมาเจออะไรแบบต้องมาหาเงินเองต้องมาเจอความเครียดมาเจอความกดดัน
ค่ะ จากก่อนหน้านี้ค่ะ คือแคทจะเป็นแบบมีความคิดเป็นเด็กมากๆ แล้วก็ได้เปลี่ยนแปลง <coughs> จากในบ้านเนี่ยนะคะเพราะว่าคุณครูช่วยปรับเปลี่ยนทัศนคติในการ ทำงานในการมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะมาก แล้วก็มันก็ส่งผลกับ โชว์กับงานของเราด้วยค่ะ รู้สึกว่า
ค่ะ
ออกจากบ้านมาแล้วเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แบบ
อืม
มีความรับผิดชอบมากขึ้น แล้วก็เหมือนว่าแบบจะเป็นจากที่เป็นคนน้อยง่ายมากแบบอะไรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงขึ้นเข้มแข็งขึ้นค่ะบ้านเอทำให้แคทโตขึ้น
อ่า อ๋อ
ในเวลา3
ค่ะ
เดือนรู้สึกว่าโตขึ้นมากๆค่ะ
อืมไปหมดละรู้สึกว่าจริงๆผู้หญิงเป็นห้าวๆนิดหนึ่งเหมือนกันนะ
ก็ที่เจอเร็วไปไหมก็คือจริงๆหนูเริ่มประกวดมาตั้งแต่อายุ6 ขวบอะค่ะ
โอ้โ
โอ้โ
การ
ห
ห
กดดันการอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เจอ
เจอมา
มาค่อนข้างจะพอสมควรแล้วก็
เยอะแล้วเนาะ อืม
เคยมีคนบอกไว้ว่าถ้าจะมาเส้นทางนี้ก็ต้องเตรียมใจไว้ทุกๆอย่างอะค่ะทั้งการแก้ปัญหาการวางตัวทุกๆอย่างก็คือ
อืม
เตรียมใจมาก่อนหน้านี้พอสมควรก็เวลาเจออะไรก็พอรับได้ค่ะส่วนมากจะเป็นทางครอบครัวมากกว่าที่เขาจะ
อืม
เป็นห่วงเรา
เขาเป็นห่วงค่อนข้างที่จะแบบพอมีอะไรมากระทบก็แบบเออทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่
อืม
ค่ะก็เตรียมตัวมา
ค่ะ เออ
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
ใช่
ค่ะ
ยังเด็กอยู่ยังสู้ได้อีกเยอะ
แต่ว่าตอนนี้ นะคะคือเข้าวงการแล้วแหละเรียบร้อยนะคะต้องบอก
ค่ะ
ครับไปที่พี่ใหญ่บ้างดีกว่า
แบบนี้ เออน้องก้อง
ครับ
ยึดอาชีพนี้เลยไหมไหนๆเราต้องหางานอยู่พอดีเนี่ย
อืม อยู่รอยต่อพอดี
ก็ที่จริงถ้ามีอะไรถ้าผู้ใหญ่ให้โอกาสมาผมก็ยินดี
อืม
ก็สำหรับผมเองนะครับ ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปครับ จากชีวิตที่แบบก่อนเข้าในบ้านแบบนี้ครับ มันก็ไม่มีใครที่แบบรู้จักเราในได้มากขนาดนี้ พอออกมาก็มีคนรู้จักมากขึ้น มีคนยอมรับเรามากขึ้นจากเราเคยร้องเพลงคน10คนฟัง ตอนนี้เราร้องเพลงให้คน100คนฟัง
อืม
เราก็พยายามทำให้เขาเหมือนซื้อใจกันนะครับพยายามทำให้เขามีความสุขเหมือนที่เขาก็พยายามเชียร์เราให้กำลังใจเรามีความสุขเวลาที่เราได้แสดงเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
พยายาม เปลี่ยนทัศนคติของตัวเองให้มีความสุขมากยิ่งขึ้นมากกว่าการที่เราคิดว่าตัวเองมาทำงานเพราะนี่มันคือความฝันบนความรักของพวกเราครับ
โอ้โหนะคะรู้สึกว่ารุ่นนี้ก็จะเน้นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนมุมมองทัศนคติเนาะ
เนาะเปลี่ยนกันไปเยอะทีเดียวนะ
ใช่ทำให้โตขึ้น
ย้อนไปถึงในอดีตก่อนเราเข้าบ้านมีใครเคยแบบว่าต้องทำงานหาเงินเองอะไรแบบนี้ไหมเพราะหลังจากนี้เราก็
ค่ะ คือเออมันประสบการณ์ใช่
ต้องหาเงินต้องใช้เงินกันเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
มีครับ
ใครบ้างใครทำอะไรบ้างน้องเคทำอะไร
ก็ร้องเพลงครับร้องเพลงกลางคืนในที่นี้ไม่ได้หมายความเป็นร้องเพลงในผับแต่ว่ามันเริ่มจากการที่ว่าร้องเพลงบนงานคืนสู่เหย้าของโรงเรียน แล้วก็
อ๋อ
ศิษย์เก่ามีร้านอาหารแห่งหนึ่งใหญ่มากประจำจังหวัดอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะ
ค่ะ
ให้โอกาสอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้มีโอกาสไปร้องเพลงแต่ว่าในเงื่อนไขของเขาก็คุยกับเรา เรียบร้อยว่า มาร้องเพลงเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ต้องมาส่งเท่านั้นนะถ้าคุณพ่อคุณแม่ยอมเขาถึงจะให้ร้องไม่ใช่อยู่เราไปทำเองได้อย่างนั้นครับก็
อ่า
ร้องเพลง เป็นโฟล์กซองก่อน ก็ได้เงินมาเราก็รู้สึกว่า ชั่วโมงละตอนแรกชั่วโมงละ500แล้วก็คือด้วยความที่เป็นเด็กมันแบบ
โอ้ยก็หรูแล้ว
แล้วมีนักร้อง
เพื่อนเพื่อนทำงานสเวนเซ่นกันได้ 20 กว่าบาทเองชั่วโมงนึงนี่ได้ชั่วโมงละ500
ใช่แล้ว แล้วก็โอ้โหดีใจมากและหลังจากนั้นด้วยความที่เราเจอทีมงานที่เก่งเลยทีมงานที่เขาโปรเลยเขาก็พาเราก้าวกระโดดไปสู่แบบ
เวทีใหญ่เลยเหรอ
เวทีใหญ่เลยเช่นแบบ เวทีที่ผับใหญ่ๆ stage สูงๆอย่างนี้เลยครับแล้ว
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเค
เราเด็กม.5 อย่างเงี้ย
อ่าครับ
เราก็ยังไม่ เซียนเวทีเท่าไหร่แต่พอเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์อย่างเงี้ยมันก็ได้เยอะขึ้นแล้วการที่อยู่เวทีใหญ่เงินมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจน
เขาเอาตังค์ไปทำอะไรอ่ะน้องเค
ก็ไม่ขอพ่อแม่เลยสักบาทครับตอนที่ได้ทำงานเองยกเว้นว่าถ้าเรา
อ๋อเหรออ่า ครับผม
เหมือนเวลามีการเรียนหรือไปโรงเรียนแต่ละวันเราก็แทบจะไม่ขอเลยหรือโทรศัพท์รุ่นที่มันแพงๆหรือสิ่งที่เราอยากได้จนบางครั้งเราก็เอ้ยไม่อยากจะรบกวนแต่
ครับ อืม
ค่ะ
ในเมื่อเรามีอยู่ของเราแล้ว ค่าขนมเราก็ไม่รบกวนแล้วถ้าเป็นส่วนนี้เราเป็นส่วนที่เราหาเงินเองได้เราก็ซื้อให้เป็นของขวัญตัวเองบ้าง
ได้
อ่าโหเริ่มใช้เงินเองได้ตั้งแต่ม .5
ใช่ใช่ตั้งแต่มห้า
น้องก้องล่ะ
เออ
ก็ของผมเองเป็นเด็กต่างจังหวัดครับก็จะบอกว่า รู้จักการดูแลตัวเองนะ
อืมอืม
ก็ผมก็จะบอกว่าตั้งแต่เด็กๆอะครับที่โรงเรียนก็จะมีแบบร้านค้าใช่ไหมครับแต่มันไกลเหมือนห้องเรียนผมก็เลยเอาขนมไปขายบ้าง
อืม อ๋อ ในหอพักอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เอาขนมไปขายแล้วใครทำนะครับ
ใช่ ก็จะมีแบบ
ไปซื้อมาขายอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ใช่ซื้อมาบ้างแล้วก็แบบที่บ้านเขาก็ทำแบบ
โอเค
กล้วยแขกอะไรเงี้ย
อ่า
อ่าอ่าอ่า
ตอนเช้าๆมาเราก็ไม่มีอะไรที่จะกินกันหรือว่าตอนพักเที่ยงอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ก็โอเคเริ่มจากเรากินเองก่อน
เอาขนมที่บ้านมาขายเอากินเองก่อนแล้วเพื่อนชอบขอกิน
แล้วเพื่อนก็อร่อย ก็ลองทำดูใช
ขายซะเลยเพื่อนขอชิมดีนะ
่ ใช
เฮ้ยมัน่คุ้นๆนะเนี่ยเหมือนเป็น
ขออีกขออีก
คุณเลย
<laughs> ขออีกเอาไว้ขาย
จริงๆ แล้วก็เริ่มมี
เออ
หาเงินตั้งแต่ตรงนั้นครับ
อืม
แล้วก็พอโตมาขึ้นก็เป็นคนชอบร้องเพลงด้วย
ค่ะ
ก็ร้องเพลงด้วยครับก็เหมือนกันร้องตามเป็นนักร้องใช่ร้องประกวดที่โรงเรียนก่อน
เหมือนเคอย่างนี้
ค่ะ
ก็มีคนแบบ พวกงานต่างๆงานอีเวนต์อะไรเงี้ยครับอาจารย์ก็จะแบบโอเคให้เราไปร้องก็ได้ค่าขนมกลับมาอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ก็ดูแลตัวเองมาแล้วก็เรื่องการบอกว่าขอเงินค่าขนมก็จะลดลง
อ่าฮะ
อืม
แล้วเป็นภาระให้พ่อแม่ได้น้อยลง
เริ่มขายของอายุเท่าไหร่ครับ
อืม
โอ้ตอนนั้นผมอยู่ป.6 อะครับ
ป .6 โอ
อุ้ย
้ พี่ป.3 เอาปลาไปขายเพื่อนเลย
นี่
ดีบริหารเงินตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยเด็กๆน้อยๆเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องได้เงินเยอะขึ้นเนาะ
ใช่ ค่ะ อุ้ยแต่คนไล่ส้มแล้วน่ะ
ไล่ส้มล่ะไล่ส้มนี่
นี่ต้องแบบว่าบริหารอะไรด้วยหรือเปล่า
ครับ
ต้องไปขายไหมเก็บส้ม
เออ
ก็เคยไป
ไปขายที่ตลาด
ช่วยแม่ขายครับ
ขายที่ไหนอะครับมันไม่ได้ขายส่งเหรอเท่ามีไร่
ขับรถยนต์เป็นก็ เริ่มช่วยแม่ครับแบบก็ส่งตามบ้านใครสั่งก็ไปส่งให้ครับแล้วแม่ก็จะให้เงินครับแบบหัก5 บาทอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเออ นะคะก็คล้ายๆแบบเรารับจ้างล้างจานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะที่บ้าน
ก็เป็นร้อยสองหลายร้อยโลครับ
ช่วยแม่ขับรถไปส่งส้มน่ารักดีเหมือนกัน
อืม มีธุรกิจในครอบครัว
หลังจากนี้ต้องบอกว่าเดี๋ยวก็จะได้เงินกันเยอะเหมือนกันกลัวไหมเนี่ยว่าจะใช้เงินกันถูกไหมยังไงอัน
ค่ะ ถูก
เอา
น้องไบรท์
พี่ไบรท์
ระวางแผนไว้ยังไงต้อง
มีวางแผนไหมว่าถ้าได้เงินมาเยอะ
ให้ใครดูแลให้หรือว่าจะดูแลของตัวเอง
ของไบร์ทก็ <coughs> คือยอมรับว่าไบร์ทถ้าจะซื้ออะไรไบร์ทต้องคิดมากครับเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าที่บ้านเป็นคนจีนฮะแล้วก็แบบจะใช้อะไรนิดอะไรหน่อยก็แบบคิดเล็กคิดน้อยว่า
<laughs>
<laughs> ไม่ถึงกับงก
ไม่ได้เค็มนะแต่เราใช้เงินเป็น
ไม่ถึงกับงกแต่ประหยัด
ใช่เป็น
ก็น่าจะแบบ
ครับผม
ก็ เก็บเงินที่เราได้มามันก็เยอะใช่ไหมครับ ก็เก็บไว้แล้วก็อาจจะไปซื้อแบบเสื้อผ้าหรือว่าอะไรเสริมบุคลิกเราอะไรอย่างนี้
เก็บเองหรือให้แม่เก็บเนี่ย
เก็บเองครับ
โตแล้วไงเป็น
บริหารจัดการให้ดีแล้วเด็กๆล่ะเด็กๆอย่างนี้
ใช่ น้องๆอะคะนี่เป็นผู้หญิงนี่ต้องแบบว่าแต่งตัวเยอะด้วยนะ
นี่ทำไม เรารู้สึกว่าของคนนี้เขาเด็กๆนะคุณคนนี้เนี่ย
เด็กจริง
ก็ เวลาได้เงินมาก็จะถ้าครั้งต่อไปก็จะเก็บเองแล้วก็ช่วยกันดูแลกับพี่สาวค่ะแล้วก็เวลาจะซื้ออะไรก็ต้องมานั่งคำนวณกันดีๆว่ามันจะอะไรยังไงต่อเดือนเราจะพอใช้เราไหมแล้วก็ถ้ามันเหลือมากจริงก็จะแบ่งให้คุณพ่อคุณแม่ด้วย
ค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะของใครก็ คงจะให้คุณแม่เป็นคนจัดการเก็บให้ดีกว่าค่ะ เพราะว่า
เก็บไว้เดี๋ยวหมดนะ
ก็แบบ ไม่ คือว่าแค่เป็นคนถ้าไม่ใช้ก็จะไม่ใช้เลย จนแบบไม่ซื้ออะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้แม่เขาเป็นคนจัดการให้เราต้องใช้เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อยให้แม่เขาจัดการดีกว่าค่ะ
ค่ะ
จะไม่ค่อยเก็บเงินเองเท่าไหร่
ค่ะ อ่า
ครับผมอ่ะ
ค่ะ
โซ่ครับขอบคุณเมืองไทยประกันชีวิตหน่อยดีกว่าอ่ะเป็นตัวแทน6คนนี้เลย
ครับ
ค่ะ
ไหวไหมเนี่ยไม่รู้เตรียมมาหรือเปล่า
ไหวครับ
ค่ะ
ขอบคุณบริษัทใจดีอย่างเมืองไทยประกันชีวิตหน่อยครับ
ครับก็ขอบคุณบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตนะครับที่ ช่วยสนับสนุนพวกเรา AF9 นะครับ ก็ ดีใจมากครับที่ <laughs> ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับผม
นี่เลยตัวแทนนะคะ6คนแรกนะคะ
ใช่ครับผมน้องๆทั้ง6คนนะครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดรักชอบเขายังไงเนี่ยจะไปติดตามกันต่อผลงานของเราหลังจากนี้เป็นยังไงตามได้ที่ไหนยังไงอับไรครับ
ค่ะ เห็นว่าจะมีผลงานใช่ไหมคะ ค่ะ
ก็ผลงานของเรานะครับก็หรือว่าชีวิตประจำวันของเราอย่างนี้ก็สามารถติดตามได้ที่ True Moment ครับแล้วก็
อ๋อ
อะไร True Life อ่ะ อ๋อ True Insight True Insight
ช่วยใช่
ค่ะ
ช่อง 61 ครับ
แย่จ้ะ
ค่ะ
แล้วก็
จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ด้วย
คอนเสิร์ตใช่ไหม
คอนเสิร์ตใหญ่วันที่27
ใช่ มีผลงานเราล่าสุด
น้องเล่าเลย
โอเคค่ะ
สาวสองคนบอก
ก็
ขายของหน่อย
อยากจะฝากผลงานล่าสุดของพวกเราที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะคะก็เป็นคอนเสิร์ตของพวกเราค่ะก้าวเกินคาดในวันที่ 27 ตุลาคมค่ะ
แล้วก็ฝากอัลบั้มของพวกเราด้วยนะคะอัลบั้มแรกของพวกเราทั้ง 12 คนเนาะมี 12 คน 12 สไตล์ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าใครจะได้สไตล์ไหนก็อยากจะให้ติดตามกันในอัลบั้มนะคะ
นี่ฝากกันไว้เรียบร้อยนะคะน้องๆทั้ง 6 คนแรกของ AF หรือว่า Academy นนทเซียซีซั่นที่ 9 นี้นะคะแต่ว่าอีก 6 คนเราก็ยังมีความพิเศษนะคะรออยู่เหมือนกันนะคะต้องขอบคุณน้องๆทั้ง 6 คนใน AF9 วันนี้ด้วยค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ช่วงนี้นะครับไปติดตามเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพกันต่อในช่วงของ Your Health Your Life กับเมืองไทยประกันชีวิตครับ ที่พาคุณผู้ชมไปพบกับภาพบรรยากาศที่น้องๆ AF9 เนี่ยทั้ง 12 คนเขามาขอบพระคุณสื่อหลักที่น่ารักดูแลกันมาตั้งแต่ซีซั่นแรกอย่างเมืองไทยประกันชีวิตด้วย
แน่นอนนะคะภาพบรรยากาศในวันนั้นนะคะจะมีรอยยิ้มกันมากน้อยแค่ไหนติดตามได้ค่ะในคนหัวคิดทันสมัยเลยค่ะ
ครับ
กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องกับคนหัวคิดทันสมัย ที่ในวันนี้จะพามาใกล้ชิดติดตามกับเหล่านักล่าฝันรุ่นล่าสุดรุ่นที่ 9 ที่วันนี้ยกก๊วนความน่ารักสดใสมาขอบคุณพี่ๆบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตกันค่ะ แม้เด็กๆสมัยนี้ทั้งโตเร็ว ทั้งเก่งเกินเด็กจริงๆค่ะ นอกจากจะพากวนมาบุกถึงห้องประชุมแล้ว ยังแจกลายเซ็นและโชว์ความสามารถต่างๆอีกด้วย
ถึงวันสุดท้าย มีเธอ
พอโชว์ความสามารถกันไปเรียบร้อย คราวนี้ผู้ใหญ่ใจดีอย่างคุณสาระล้ำซำกรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ก็ได้ชื่นชมน้องๆ ที่สมเป็นเด็กรุ่นใหม่จริงๆ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนนะครับทั้งก็ขออวยพรอีกครั้งนะครับให้กับน้องๆที่ทุกคนประสบความสำเร็จในเรื่องนี้นะครับแล้วก็เรื่องการเรียนเห็นอยู่แล้วว่าเก่งในทุกด้านเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็ฝากไว้นะครับ
หลังจากนั้นก็ได้มอบช่อดอกไม้พร้อมกับกรมธรรม์เพื่อเป็นกำลังใจในการก้าวไปสู่ความฝันของน้องๆต่อไปค่ะ